ไปมาแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ให้ผมภาพไว้ ให้ผมเป็นอย่าง
ถ้ามีคนถาม
ฮะ หาปลาตะกร้อมาได้ปะ
เอาครับมาดูจังหวะนี้ของมาดามเมย์ขึ้นลูกนี้ นี่ครับตะวันท่าขอนยางครับ โอ้ขึ้นไม่พลาดครับ
เจ้าตะวันท่าขอนยางนะครับเตะไปเมื่อกี้
โอ้ import จากสารคามครับขวัญใจสาวของ
แล้วกระแทกเข้ากลางเอกอาร์ตเปิดได้
นี่ครับมาครับมาดามเมย์มาดูลูกเปิดลูกโจกของบ้านมีสีลูกนี้ไม่พลาดครับ
บิวบองว่าไงเตะลง ไม่ได้เกี่ยวเลยครับ
โอ้โห โอ้เจ้าบิวบองครับ
เตะดีแบบนี้ก็รอเลยหวานเจี๊ยบ
โอ้ทำได้สวยครับ
เอกอาร์ตนะครับมาจากร้อยเอ็ดนะครับ
เอาหนึ่งเท่าครับ
คนนี้หนุ่มคนนี้ หนุ่มน้อยร้อยลีลา
โอ้ขึ้นลูกนี้ไม่พลาดครับ ตะวันท่าขอนยางครับ
ตัวเตะทั้งสองทีมนี่ฟิตเท่ากันนะครับ
เอาครับนำเป็น 2-1 แล้วครับด้านมาดามเมย์ครับ
มัดยางอะไรบ้าง
ฮะ
มัดยางเลยบ่
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเราเปิดได้มาดูตรงนี้บิวบองครับโอ้ยซ้ายตรงนี้
สิกลับแล้วบ่นี่
โอ้เด็ดขาด เหมือนกันครับทางด้าน
โอ้สิไปร้านก่อน
บ้านนินสีครับ
อ๋อโอเคครับโอเค เดี๋ยวไล่สดให้เบิ่ง
เอา2 เท่าครับเสิร์ฟมาตรงนี้ครับเปิดได้มาดามเมย์ตรงนี้ครับตะวันท่าขอนยางโอ้ นี่ครับโอ้ม้วนมาตั้งแต่สารคามครับ นี่ครับสารคามนะไม่ต้องตะวันท่าขอนยางครับ เอานำไป3-2ครับ โอ้เราเปิดได้ตรงนี้สวยมาดูบิวบองครับตรงนี้ครับโอ้บิวบองไม่อร่อยครับ โอ้ช่วงนี้ทำพริกครับ โอ้ไม่ใช่อาหารขนมหวานซะแล้วครับ ทางด้านมาดามเมย์ครับ เอาไปเสิร์ฟครับ นี่ครับบ้านนินซีครับ เอกอัดเสิร์ฟมาตรงนี้เราตะวันขึ้นอีกแล้ว โอ้โหครับ โอ้ขึ้นตั้งแต่แต้มแรกจนถึงแต้มที่สี่ยัง ไม่พลาดสำหรับ ตะวันท่าขอนยางครับ นี่ครับนำไป4-3ครับมาดามเมย์ครับแล้วเปิดได้ ตรงนี้ครับเจ้าบีบองครับขึ้นตรงนี้โอ้แล้วโอ้ แม่ มีโชคนิดหนึ่งครับทางด้านมาดามเมย์ครับ โอ้นึกว่าจะฝั่งครับไม่ได้ครับทางด้านบ้านดินสี
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ตอนนี้อยู่ในรอบ 8ทีมคู่ที่ 3ครับ
เอาครับเป็น 5-3 ครับมาดามเมย์ครับมาดูจาก
สกอร์อยู่
โอ้มีคือกันครับผมมีคือกันครับบิวบองบอก แม่
เป็นเสื้อเหลืองนี้เป็นมาดามมีครับเจ้าตะวันกับเจ้า ปิมครับแล้วก็อีกฝั่งก็คือเจ้าฟิมกับเจ้าบิวครับ
เอาได้เสิร์ฟครับ
4-5ครับ
4-5ครับไล่จี้ขึ้นมาทางด้านบ้านสี
เสิร์ฟมาลูกนี้เจ้าปิมจับ
แล้วมาดามเมย์เปิดได้ตรงนี้เจ้าปีครับยกให้ทางขอนยางแม่ตะวันครับ
โอ้ยกเข้าไปสวยครับ ตะวันขึ้นเตะลูกนี้ครับโอ้
โอ้โหเด็ดขาดครับ
สวัสดีครับแอดสุดหล่อว้าวรู้ได้ไงครับว่าแอดหล่อครับเบย สวัสดีนะครับ
เอาได้เสิร์ฟครับ
พี่หลับสนิทนะพี่หลับสนิทนี้ FC ตะกร้อนะครับไม่ว่าจะเป็น
6-4ทางด้านมาดามเมย์ได้เสิร์ฟมาเสื้อสีเหลืองแล้ววิวบองเปิดตรงนี้เจ้าเอกลักษณ์ยกให้ตรงนี้ก็ไม่พลาดครับ
ตะกร้อที่ไหนรับชมตลอดนะครับ
โอ้
วันนี้ก็มาดูฝีมือของน้องๆมกช.ศรีสะเกษกันครับ
วิวบองครับ
ในการแข่งขันเซปักตะกร้อชายคู่ครับงานงิ้วจังหวัดศรีสะเกษครับวัดหลวงครับครั้งที่4ครับ
เดี๋ยวตะกร้อเข้ามาครับ เอาครับดูกันต่อ
5-6ครับ
5-6ครับตรงนี้มาดามเม ยกให้ตะวันท่าคอนอย่างลูกนี้โอ้โห โอ้ไม่พลาดครับโอ้เจ้าตัวขึ้น5-6 ลูกยังไม่พลาดสักลูกครับ เอา7-5 ครับ
7-5 ครับ
ดูกันต่อลูกนี้ โอ้ใส่ด้วยซ้ายตรงนี้ครับม้วนวงสวิงลงครับ เอา6-7ครับ
6-7 ครับ
บันดินสี เอกอัดเสิร์ฟมาตรงนี้เจ้าปีมยกให้ตะวันท่าขอดยางออกมาแล้วเปิดได้ แม่ โอ้เจ้าตัวพอดีแต่มันงัดขึ้นไม่ได้ครับ โอ้แล้วน่าจะมีบอลน่าเสียดายครับ เอาเป็นแต้มทางด้านมาด เมย์ครับ
8-6 ครับ
นี่ครับ 8-6ครับดูลูกนี้ บ้านนินสีครับโดยเจ้าบิวบองตรงนี้อุ้ย แม่ เกียร์เบาๆตรงนี้สวยครับ โอ้ลูกนี้ถือว่า ไม่ได้ใส่เต็มแรงมาครับ7-8ครับ มีโค้งมีหล่อครับแล้วตะวันท่าคนยางก็ไม่พลาดดีครับโอ้ เจ้าตัวขึ้นนี้ยังไม่พลาดเลยครับจนถึงตอนนี้ครับ เอา9-7ครับ
9-7ครับ
ตะวันท่าขอนยางแล้วโอ้โหเจ้าเอกการเปิดได้สวยตรงนี้พี่บองปึ๊บโอ้โหแล้วงานขึ้นมาตรงนี้ปั๊บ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 โอ้โห
เฮ้ย
แม่นี่ครับเอาครับงานขึ้นมาได้พี่บองอัดลูกนี้แล้วไม่พลาดครับ
เฮ้ย
โอ้น่าเสียดายครับเจ้าพีมครับ โอ้แล้วความเด็ดขาดครับของเจ้าบิวบองครับ โอ้
สุดยอดจริงๆครับแต้มนี้ครับโอ้
โอ้แล้วเป็นเจ้าบิวบอง
8-9ครับ
เสิร์ฟเองครับ โอ้แล้วเสิร์ฟแรงลูกนี้
สวัสดีครับ งั้นหนาผู้สาวยกโตเตะงั้นหนา <laughs> 10-8ครับ
โอ้เราเปิดได้ตรงนี้เจ้าบิวบองครับบ้านนินสีพับก็เรียบร้อยแม่
สองทีมนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นทีมที่
โอ้โหครับ เอาครับจี้ขึ้นมาครับ
เรียกได้ว่าเต็ง1 ใน 4นะครับที่แอดมินเล็งไว้นะครับ แล้วมาเจอกันก่อนครับในรอบ8ทีมครับ
โอ้เหลือแต้มเดียว 9-10ตรงนี้โอ้เราเปิดได้เจ้าตะวันครับท่าขอนยางขึ้นตรงนี้แม่ โอ้มั่นใจเลยครับ โอ้โหเจ้าตัวขึ้นนี่เป็นแต้มตลอดทางด้านตะวันครับ เอาเป็น 11-9ครับ
11-9 ครับ
เราเปิดมาตรงนี้เจ้าบิวบองครับขึ้นตรงนี้อุ้ย โอ้เรางัดได้ โอ้โหแม่ โอ้ลูกหน้าตาข่ายครับความเด็ดขาดเป็นของมาดามเมย์ครับ โอ้ได้แต้มจนได้ครับเจ้าตะวันครับแม่มีลูกโขกครับ
12-9 ครับ เสิร์ฟไปลูกนี้เจ้าบีเปิดหัวสวยครับยกมาลูกนี้โอ้ เตะไม่พลาดครับ สำหรับทีมที่ได้เปรียบตอนนี้ก็จะเป็นเจ้าตะวันกับเจ้าปิ่มครับมาดามมีครับนำอยู่ในตอนนี้ครับ10-12 ครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ โอ้ ในรอบแรกๆก็ โชว์ฟอร์มดีมาเรื่อยๆนะครับสำหรับคู่นี้ครับ เล่นไม่ว่าจะเป็นการเปิดการยกการเตะครับเล่นเข้าใจกันครับ
ครับบ้านนิสีมาแล้ว
เป็นบ้านนินศรีครับขอเวลานอกครับ
โอ้บ้านนินศรี โอ้บ้านนินศรีต้องเข้าเวลานอกแก้เกมนิดนึงครับ อุ้ย เอาแล้วครับต่อจากนี้ครับดูเกมกันต่อสำหรับทางด้านมาดามเมครับยังนำบ้าน นินศรีครับ
13-10 ครับ
โอ้นำไป 3 แต้มทางด้านมาดามเมครับแล้วมาดูลูกนี้ แล้วขึ้นลูกนี้เจ้าบีบอกไม่พลาดครับแม่
แจ้งกติกาการแข่งขันนะครับในรอบ8 นี้เปลี่ยนมาเป็น25
โอ้กลายเป็นหนึ่งครับ
แต้มไม่มีดิวนะครับ
เอาไล่ขึ้นมาครับต่อทางด้านบ้านนินศรีครับ
หลังจากรอบแรกมาถึงรอบ16ครับเป็น21 แต้มไม่มีดิวครับ
เอาเจ้าเอกลักษณ์จะเสิร์ฟครับ
13 ครับ
มาแล้วบ้านนินศรีตรงนี้มาดามเอกขึ้นโอ้โห โอ้ตะวันท่าขอนยางเครื่องหมายการค้าของเขาหรือเปล่าครับ โอ้ขึ้นเป็นแต้มครับ หนุ่มหน้ามนต์คนสารคามนางไม่ต้องครับตะวันท่าขอนยาง
14-11
เอา14-11ครับ โอ้นำไป4 แต้มครับขอแพ้นำ3 แต้มโอ้เหลือเสิร์ฟไม่ข้ามลูกนี้ครับ โอ้กลายเป็นแต้มแล้วด้านบ้าน นินศรีครับ เหลือ2 แต้มครับ บ้านนินศรีเจ้าบีบอกเปิดมาตรงนี้ครับตะวันเปิดได้แล้วเจ้าปีมยกให้ตรงนี้ตะวันก็ไม่พลาดอีกแล้วครับ
มาดามเมได้แต้ม
โอ้ทำได้ดีครับสำหรับ มาดามเมย์ครับ เอามาดูจังหวะบุกของทางด้านบ้านดินสี่ครับ
15-12
15-12ครับ ดูกันต่อแล้วอู้แล้วออกครับแม่
ภาษาวันสิบแต้ม
โอ้มันสี่ได้แต้มครับลูกนี้ครับ
13-15
13-15เจ้าเอกครับเสิร์ฟมาตรงนี้อู้ยังได้ครับแล้วมาดูลูกนี้ตะวันทักบอลยางโ
มาดูแต้ม
อ้ไม่รู้จะปิดตรงไหนครับ โอ้แกขึ้นนี่เป็นแต้มตลอดสำหรับทางด้านตะวันครับ
16-13
โอ้แล้วตรงนี้ครับฝั่งสวยครับ
2 แต้ม
แม่เจ้าบิวบองครับ เอาเป็นแต้มครับทางด้านของ
14-16
บ้านสุดสี่ครับไล่มา 14-16 เปิดมาตรงนี้เจ้าปีครับยกให้ตะวันท่าขอนยางลูกนี้โอ้ยแม่
มาดูแต้ม
โอ้โห โอ้ต้องปิด ตรงจุดบอดตรงนี้ให้ได้ครับ แต่ว่าน่าจะปิดยากครับแม่โอ้แล้วไปเสิร์ฟเองครับ
17-14
นี่ครับตะวันครับ ลงไปเสิร์ฟเองโอ้แล้วหยอดง่ายๆตรงนี้มาดูบิวบองครับจะลงโทษได้หรือเปล่านั่นแหละครับแม่
มาดูแต้ม
โอ้เจ้าบิวบองครับไม่พลาดเช่นเดียวกัน เอาเป็นแต้มครับทางด้านของบ้านดินสีครับ
15-17
15-17ครับบ้านดินสียกมาตรงนี้ทิ้งได้ดีแล้วโอ้โห
2แต้ม
โอ้มี นิดนึงเหมือนกันครับสำหรับทางด้าน มาดามเมย์ครับ
16-17
เอา16-17ครับได้มาเหลือแต่เดียวทางตรงนี้ ตะวันครับโอ้โห
มาดูแต้ม
โอ้ไม่พลาดครับ โอ้ยัง
18-16
เอา18-16น้ำห่าง2แต้มครับเดี๋ยวตรงนี้มาสุทธิยกได้ เจ้าบิวบอขึ้นลูกนี้แม่
มาสีแต้ม
ไม่พลาดที่เดียวกันครับนี่ มีไอ้เบิ้งผมไอ้ เอาครับมาดูทางมาดามเมย์ครับจะมีลูกตอบโต้ยังไงครับ ต้องดูที่ ลูกนี้ครับ
17 18
บอลเสิร์ฟของทางด้านบ้านนินศรี เจ้าเอกครับเสิร์ฟมาตรงนี้อู้เราเปิดได้ตรงนี้มาดูตะวันวงสวิงลูกนี้แม่
มาดามแต้ม
โอ้โหเด็ดขาดไม่แพ้กันกับสำหรับทางด้านบ้านสุขศรีครับ
18 19
ไหลมาเหลือแต้มเดียวบ้านสุขศรีครับขอไปบ้านนินศรี แล้ว โยงให้ตะวันขึ้นลูกนี้ก็โอ้โห
มาดามแต้ม
แม่ มันเกี่ยวไม่ขึ้นครับแล้วเจ้าเอกครับ โอ้ ลูกตะกร้อนี่มันตรงอยู่แล้วแต่ว่ามันงัดไม่ขึ้นครับ เอายังได้บุกต่อครับต่อทางด้านบ้านนินศรี
20 18
20-18ครับเสิร์ฟมาครับเจ้าปีมครับโอ้ยแล้วตรงนี้
20-18 ครับ
โอ้แล้วเป็นบอล
สีแต้ม
โอ้เป็นบ้านนินศรีได้แต้มครับ
19 20
เอาครับไล่มาจี้มาเหลือแต้มเดียวบ้านนินศรีอู้แล้วตรงนี้ว่าไง โอ้เดี๋ยวออกไปครับ <laughs> โอ้เอาละครับ โอ้ต้องขอเวลานอกครับสำหรับทางด้าน
ครับ มาดามมีของเรา
โอ้นี่ครับโอ้ไล่จี้ขึ้นมาจนแต้มเสมอกันจนได้สำหรับทางด้านบ้านนินศรีครับ
บ้านนินศรี ชนะแบบนี้รับ 500บิวบิว บิว บิว ฟิวไอ้บิวบ้านนินศรีมันบ่ ผู้ใดคอมเมนต์มาว่าชนะรับ500เนี่ยสปอนเซอร์บ่
ด้านมาดามเมย์ครับ เอาครับ โอ้โห
อัดฉีดอีก500บ้านนินศรี
20 20
21-20 ตรงนี้อู้เราเปิดได้สวยครับมาดูเจ้าบิวบอลครับจะลงได้หรือเปล่านั่นแหละครับแม่ไม่พลาดครับ
มาสีแต้ม
โอ้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ
บ้านนินศรีบ้านนินศรีอัดฉีด500เด้อ
โอ้ ถ้าเป็นแบบนี้อยู่ที่จังหวะแรกแล้วจะเปิดได้หรือเปล่าครับตอนนี้โค้ชครับ
บ้านนินศรีอัดฉีด 500สปอนเซอร์บอกมาว่าซั่น
โค้ชนั่งไอติมแล้วครับเริ่ม
ครับ 21
พุทธบูชารอบไหนแล้วครับ
เอาบ้านนินสี่ครับเจ้าเอกอัก
พุทธบูชาเจอกับบ๊อบบี้ปีโป้ครับรอบต่อไปครับน้องกิ๊กครับ
ยกมาตรงนี้เจ้าอะไรนั่นโอ้โหแล้วได้โอ้โห
มาแก้แอดโอ้พี่ขวัญ เดี๋ยวรอเบิ่งลูกน้องกันครับพี่ขวัญครับ
เอาก็เป็นแต้มของสำหรับทางด้านมาดามเม่ครับ
22 21
22 21ครับนำหนึ่งแต้ม
22 21 ครับ
มาดามเมยกมาตรงนี้แล้วเจ้าบิวบองพับโอ้โห
ดังสีแก้ว
นี่ครับมันนี่ โอ้โหแล้วบิวบองครับ
บ้านนินสีอัดฉีด500นะครับบ้านนินสีอัดฉีด500จากสปอนเซอร์ครับ
22 เท่า
22เท่าครับ บ้านนินสีกับมาดามเมครับ
โอ้แล้ว มาตรงนี้แล้วบิวบองพับ เอาแล้ว แม่เอาแล้วแม่จะเกิดอะไรขึ้นครับต่อจากนี้ครับมาดูครับ แม่ โอ้โหครับบ้านนินสี่ครับ โอ้ค่อยๆไล่ขึ้นมาครับ
โอ้ครับได้ผลครับสำหรับ
ตั้งขึ้นมาแล้วตอนนี้นำจนได้แล้วเป็นแต้มสำคัญของ
ใครครับ เดี๋ยวดูก่อนครับอัดฉีด 500
มาดามเมย์ครับ
เอาครับ 23เท่าครับเกม25นะครับเซตเดียวครับ เอาครับ
23 เท่า
ครับ23 เท่า นี่ครับเจ้าปีเสิร์ฟมาตรงนี้เอกอังยกให้บิวบองพับ
โอ้ เอาครับ
แล้วครับขึ้นแทนจนได้ครับแม่24 23ครับ
เบล เขาบอกว่ารับ 1,000 เด้อถ้าชนะนะ
ดูที่จังหวะนี้ครับต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสองทีมครับ
เพิ่มจาก 500 เป็น 1,000 เพิ่มจาก500เป็น 1,000นะบ้านนินศรีอ่ะไม่รู้ว่าใครคอมเมนต์มา
โอ้กดดันแทนครับ
13ครับ เอาครับ
โอ้ เอาแล้วแม่ โอ้ยเอกอังครับ เอาแต้มสุดท้ายไม่มีดิวนะครับ
คุณอ้นนะครับคุณอ้น
ไม่มีดิวนะครับ25จบที่จบเลยครับแต้มนี้ครับมาดูจะเป็นทีมใดครับ
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับตอบแอดมินด้วยนะครับอัดฉีดมาครับ
โอ้
อันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเล่นนะครับแต่แอดมินบอกนักกีฬาไปแล้วนะครับ
ครับนี่ครับผู้หายใจเข้าลึกๆครับ โอ้โห
สวัสดีครับ
ต่อจากนี้
24 เท่า
โอ้แล้ว24เท่าไม่มีดิวครับ
24 เท่าครับ
ยกมาตรงนี้ครับบ้านดินสีบิวบอลเปิดได้แล้วมาดูตรงนี้พับ
เอาครับบ้านนินทรีครับสปอนเซอร์หลักจ้า
โอ้และนี่มา24ครับพอเสียงปรบมือ
เบล
แม่มันครับคู่นี้ครับ
เบล
โอ้มาดามเมย์ครับนำมาตลอดครับแล้วมา
โอเคครับโอเคครับรับทราบครับน้องน่าจะรับทราบครับ
โดนตรง โค้งหักศอกสุดท้ายก่อนจะเข้าเส้นชัยครับ
บอกให้แล้วนะครับ
แม่โดนความเด็ดขาดของทางด้านบ้านอินทรีครับ
เดี๋ยวแอดมินขอตัดไลฟ์สดสักครู่นะครับเดี๋ยวมาชมหรือว่าจะดูต่อครับดูต่อไปเลยดีกว่านะครับ งั้นดูกันต่อไปเลยครับ รับ1,000เพิ่นบอกสปอนเซอร์หลัก
เอารอบ8ทีมสุดท้ายคู่สุดท้ายครับแม่มาดูว่าใครจะเดินทางเข้าสู่ รอบรองชนะเลิศเป็นทีมสุดท้ายครับ เป็นการพบกันระหว่างครับทีมพุทธบูชาครับมาใน
เอกบดินทร์มา